สวัสดีค่ะ หมวกสกรีนหมวกพิมพ์ลายนะคะ วันนี้มาพร้อมกับงานหมวกนะคะ มีทั้งหมด 2 สีค่ะ มาจากทีมงานของกาแฟสดสูตรปูนานั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ทั้ง 2 สีเลยค่ะ โลโก้นะคะเป็นโลโก้ของลูกค้าที่ลูกค้าทำมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องการให้เราแก้ไขเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ ก็คือเพิ่มคำว่าสูตรปูนาเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นคำว่ากาแฟสดสูตรปูนานั่นเองค่ะ ส่วนรูปแล้วก็เบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะคะ นี้จะเป็นข้อมูลของลูกค้านะคะ สีสองสีวันนี้นะคะก็คือโทนสีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะ สีแดงจะเป็นโทนแดงดำนะคะ ให้ดูทีละใบดีกว่า ใบแรกนะคะ ก็จะเป็นสีนี้เลยค่ะ สีสวยมากนะคะ สียอดฮิตนะคะ หมวกปีกหมวกจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ตาข่ายด้านหลังค่ะ กับที่ปรับระดับศีรษะนะคะ จะเป็นสีแดงเช่นกัน ตาข่ายนะคะ ตาข่ายจะเป็นสีดำค่ะสำหรับใครที่ชอบโทนแบบเท่ๆหน่อยก็ลองดูหมวกสีนี้ได้นะคะ สีสวยอยู่ค่ะ แล้วก็เข้ากับโลโก้ได้ทุกสี อันนี้คือสกรีนขอบนะคะ ขอบจะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งค่ะ สีเขียวเลย สีเขียวเด่นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีเดียวกับโลโก้เลยนะคะ มาจากกาแฟสดสูตรปูนานะคะ ปีกหมวก ตาข่ายหมวกนะคะ ด้านหลังเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยค่ะ คุมโทนมากนะคะสำหรับใครที่อยากได้หมวกสีเขียวนะคะ ลองดูโลโก้วงกลม ไอเดียแบบนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ สวยเลยค่ะสำหรับโลโก้นะคะ แล้วก็งานหมวกที่เป็นสีเขียวนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเสร็จทั้งหมดแล้วค่ะ ครบทุกใบนะคะ ทั้งหมดสั่งมา 12 ใบค่ะ 12 ใบ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆนะคะ ร้านกาแฟสดสูตรปูนานะคะกลิ่นหอมชวนชิมค่ะสำหรับใครที่อยากได้งานหมวกโลโก้สวยๆนะคะ ก็ลองดูเป็นไอเดียได้นะคะสองสีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้จะส่งให้ลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้าโอนเงินมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันนี้เราก็พร้อมส่งให้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ